ย่ามาทำอะไร
พี่พาไม่เปิดกระโปรงแม่ลูก
กินให้หมดเลยนะครับโอเค ยืนขึ้นเร็วยืนขึ้นเร็ว
สับปากหวานเจี๊ยบ
สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้ค่ะตอนนี้หวานอยู่ที่โลตัสสุขาภิบาล1ค่ะเพราะวันนี้หวานมี challenge ค่ะไม่รู้ว่าทุกคนจะคิดถึงแม่ชมกับสายฟ้าพายุหรือเปล่าเนาะแต่ว่าทางเราเนี่ยห่างหายจากการถ่ายกับคุณแม่นานมากเดี๋ยวเราจะไปทำอาหารกับคุณแม่กันซึ่งเดี๋ยวเราจะไปซื้อวัตถุดิบข้างในแต่ว่าจะซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวเราต้องโทรหาเขาก่อนแต่ในโลตัสเนี่ยยังไงก็มีครบอยู่แล้วค่ะไปค่ะไปซื้อของกันดีกว่าไป ยามาทำอะไร
สายฟ้าตายแล้ว
อ่ะโอเคเดี๋ยวโทรหาน้องย่านิดนึง อ่ะน้องย่าน้องเจี๊ยบถึงแล้ว
ป้าหวานคืองี้วันนี้ฉันก็แบบว่าคึ้มอกคึ้มใจไงอยากจะเข้าครัว ทำอาหารให้ลูกทานอะไรอย่างนี้
ค่ะตอนนี้อยู่ที่โลตัสเรียบร้อยแล้วน้องย่าให้หวานซื้ออะไรบ้างนะ
ไข่ไก่มีแครอทมีหมูมีกุ้งแล้วก็มีซอสปรุงรส Maggi นะเอาฝาเหลืองแล้วก็เอาขวดสีแดงมาด้วย
ฝาเหลืองได้ไม่ลืมฝาเหลืองโอเคได้เลยไม่มีปัญหาจ้ะ
ตามนั้นนะแค่นี้นะแยก
ยากอ๋อ อ่ะ จะรีบวางทำไมคะ อ้าวเจอแล้วจ้าดูสิคะเชลฟ์ใหญ่โตโอฬารมีทั้งแม่ชมสายฟ้าพายุกันรัดไปหมดเลยและนี่นะคะก็คือฝาเหลืองที่น้องชมบอกว่าห้ามพลาดห้ามลืมซื้อเด็ดขาดนี่เลยค่ะสูตรผัดกลมกล่อมซึ่งตอนนี้นะคะทางโลตัสเขาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงขวดละ27 บาท
จากราคาเต็ม31เหลือ27ย้ำนะคะจาก31เหลือ27
เอาไปสัก2 ขวดเลยค่ะเพราะว่ากินโจ๊กก็ใส่ไปครึ่งขวดแล้ว1ชาม
มีไฮดรอลิกส่วนตัวเหรอคะสายฟ้าพายุขึ้นลงไม่หยุดเลยนะจ๊ะลูก
นี่เราก็ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็พร้อมที่จะไปทำอาหารกันแล้วเดี๋ยวเราไปหาพี่ส้มกันเลยดีกว่าค่ะไปเลย
เด็กๆวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับรู้หรือเปล่าไข่ตุ๋นเลยนะ แล้วก็
หมูสับพายุ
หมูสับพายุเก่งมากเยี่ยม
อ้าวย่ามาแล้วจ้า ข้าวของที่ฉันไปซื้อมาให้ในวันนี้นะจ๊ะ มาจากโลตัสเท่านั้นเลยเดี๋ยวเราจะมาเตรียมข้าวของให้ย่ากับวัตถุดิบทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเราก็มาแผ่แล้วก็มาทำอาหารกันดีกว่า
ค่ะ หวังว่าจะซื้อมาครบนะคะ
แน่นอนตาม list เลย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะไป
Maggi Maggi อยู่บนหัว
อ่ะมาแล้วจ้าวัตถุดิบ2อย่างสุดท้ายของวันนี้นะคะยำย่า
ค่ะ โอเคค่ะเก่งมากค่ะ ใช้ได้เหมือนกันนะเราเนี่ย
ทุกอย่างตาม list ของสดใหม่เพื่อหลานๆมันเป็นที่รักเลย
ค่ะ สำหรับเมนูที่เราจะทำกันวันนี้นะคะก็คือไข่ตุ๋นสายฟ้าค่ะ
ไข่ตุ๋นสายฟ้าใครทำคะยกมือเย้
ยกมือขึ้น จะใช้ไข่ไดโนเสาร์ไม่ได้นะคะต้องเป็นไข่ไก่นะคะเนื้อหมูกุ้งค่ะแครอทน้ำเปล่านะคะอันนี้มีน้ำมันแล้วก็ส่วนประกอบที่สำคัญมากๆนะคะก็คือซอสปรุงรสคือจะอร่อยไม่อร่อยเนี่ยมันอยู่ที่ซอสปรุงรสนะคะสำหรับ
ค่ะ
Maggi ฝาเหลืองนะคะสูตรผัดกลมกล่อมเนี่ยนะคะเขาก็จะมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากเพราะว่านางใช้วิธีหมักซอสถั่วเหลืองนะคะจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็ หอมมากสำคัญมากแล้วก็จะเหมาะมากกับการใช้สำหรับงานผัดทุกชนิดแต่ว่าวันนี้เราจะมาใช้กับไข่ตุ๋นด้วย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยค่ะลูกค้า
ได้เลยค่ะ
โอเค
ย่าแต่ว่าหวานเห็นว่าน้องสายฟ้าพายุเนี่ยเขาชอบกินไข่ตุ๋นแต่เด็กเลยเนาะ
ใช่นางชอบกินไข่ตุ๋น
แล้วย่าเคยทำให้เขากินบ้างมา
ก็ทำบ้างค่ะทำบ้าง
อ๋อเหรอเลิศจังเลยอ่ะใครชอบกินไข่ตุ๋นมากกว่ากันเนี่ย
ปกติพี่ Hwanjeab ทำอาหารไหมคะ
ชีวิตหวานคือบ้านอยู่คอนโดนะคะสิ่งที่ทำได้คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็
ยุระวังจานแตกลูก
ไข่ตุ๋นไข่ต้มนี่แหละค่ะพอเข้าไมโครเวฟก็คือจบสุดเลย
ส่วนมากนี่ก็จะกินข้าวนอกบ้านน้อยมากอะเดี๋ยวนี้ก็คือต้องแบบโอกาสพิเศษจริงๆอะไรเงี้ยคุณชมพูถึงจะแบบข้าวนอกบ้าน
ใช่
ใช้ได้ยังครับ
เหมือนบางคนก่อนตายอ่ะเขาก็อึมาแล้วอ่ะไส้เขาก็แบบว่าไม่มี
ไม่มีแล้วหมด ไปพอไหม
กุ้งบางกุ้งหมายถึงกุ้ง
พอพี่จะ
พี่พาไม่เปิดกระโปรงแม่ลูก
นี่ค่ะ
ทีนี้เราก็จะปรุงรสนะคะ ตามความชอบเลย
ใครชอบแม็กใช่แล
ใช่ใช่ลูก้ใช่ลูก
ว พี่สายฟ้าชอบ Maggi ไหม
นิดนึงแล้วก็เติมนำ
ชอบไหม เติม้น้ำแล้วก็ให้หม่ามีคนนี่ไง ใช่แล้ว
ทีนี้เราก็จะเอาไปตุ๋นนะคะ
ย่าแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองทำเปรียบเทียบกันระหว่างเอาไปนึ่ง
หืม ค่ะ
กับเข้าไมโครเวฟ ลองดูว่าเด็กๆจะชอบแบบไหนมากกว่ากันโอเคไหม
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าเอาวันหนึ่งไปไมโครเวฟใช่ไหม
ใช่ถูกต้องอันนี้เดี๋ยวหวานจะเป็นไมโครเวฟให้
โอเค ตอนนี้ไข่ตุ๋นเนี่ยก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละใกล้ละระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวแม่ก็จะทำหมูสับพายุนะ
ต้องกินให้หมดเลยนะครับโอเค
โอ้โหมันขนาดนั้นเลยพี่พายุ
นี่เอามามีเอาลงแล้วพายุ โยนยูบอกให้โยนด้วยยูหยิบ
โยนด้วยเหรอยุ
Maggi มามีหน่อย
แม็กกี้ขวดสีแดงให้แม่หน่อยครับ
ขวดสีแดงสีแดงขวดไหน ไม่ใช่นั่นเหลือง เอาขวด สีแดงขวดไหนอ่ะพี่พายุ ใช่หยิบให้มามีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่สาวชอบกิน Maggi ไหม บอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าชอบมากไหม ขวดใหญ่เลย หกเลย
สุกแล้วล่ะแม่ว่า
อ่ะสุกแล้วยู
เดี๋ยวแม่ขอชิมหน่อยขอแม่ชิมหน่อย
ได้ไหมแม่
มันไม่ได้
ได้ยัง
ได้
ฝาเหลืองนิดนึงไหม
ฝาเหลืองนิดนึง เสร็จแล้ว
ยูยืนขึ้นเร็วยูยืนขึ้นเร็ว
อะไร
ไข่ตุ๋นนี่ก็เสร็จพอดีเลยดูสิ
โอ้ ยยูดูไข่ตุ๋นเร็ว
น่ากินไหม
น่ากินมากเลยดูสิ
ดูควันเยอะ
ดูสิดูสิยู เรียบร้อยแล้วจ้า อาจจะดูแห้งๆไปนิดนึงแต่ก็โอเคแหละไมโครเวฟเนื้อตามสาวคอนโดอย่างเรานี่ป้าหวานจะเทแล
เป็น ระวังยุระวัง้
วยู
มันร้อน
อุ้ยน่ากิน
ป้าหวานเอาออกห่างๆร้าน อ่ะทีนี้เราก็จะมาชิม
อ่ะมาชิมกันเร็วพี่สายฟ้าเร็วพี่พายุ
ยุต้องกินหมูสับใช่ไหมยุอ่ะ
อร่อยไหมบอกกล้องเร็ว
อร่อย
แต่ยกอร่อยดูยกมือด้วย อร่อย
ส่วนพี่สายฟ้าก็จะกินไข่ตุ๋นใช่ไหม อร่อยทำยังไงอ่ะเยี่ยม
เยี่ยม
อันนี้ของป้าหวานพี่สายฟ้า
ไม่พายุทำเยี่ยมกับกล้องก่อนทำเยี่ยมก่อนทำเยี่ยมทำเร็ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
จริงๆข้างล่างมันก็ยังได้นะแค่ข้างบนที่มันไม่เหมือน
ใช่ข้างบนคล้าย crème brûlée
ประมาณนั้น
มีความแห้งๆเหมือน crème brûlée
ก็คือ
แต่พอเราเอาหมูสับกับกุ้งที่ย่าผัดลงปั๊บดีสวยเลย
ดูดีดูดี
ยูกินของป้าหวานหน่อยได้ไหมคะแล้วช่วยบอกหน่อยว่าอร่อยหรือเปล่าอายุเร็ว อร่อยไหม เยี่ยมอ่ะแสดงว่าอร่อยทั้งคู่เล
โอเค ใช้ได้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 
ย
ก็นี่แหละค่ะแม้แต่ดิฉันนะคะก็ยังสามารถทำไข่ตุ๋นให้อร่อยจนแบบว่าลูกชมได้ซึ่ง
อ่ะอร่อยไหมยุ
อร่อยไหมล่ะยุ
อร่อยไหม
อร่อย
นี่ confirm
ซึ่งเคล็ดลับง่ายๆนะก็คือต้องมีอาวุธประจำบ้านก็คือนี่แหละก็คือซอส Maggi
Maggi อ่ะยุเร็ว
อย่าลืมนะคะว่าจะต้องเป็นซอส Maggi เท่านั้นนะเพราะว่านางมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งได้มาจากวิธีการหมักที่เป็นธรรมชาติ ถูกต้องดูซิช่วยแม่ขายของไปอีก
จ้าจ้าทราบแล้วลูก
เก่งมาก
เก่งมากลูก
ก็เป็นอาวุธลับประจำบ้านค่ะที่จะต้องมีทุกนางนะ
ใช่ก็ไม่ยากเลยใครนะคะที่อยากได้เมนูเก๋ๆแบบนี้นะคะก็ไปสามารถซื้ออาวุธลับแบบ Maggi ได้ที่โลตัสทุกสาขานะคะแล้วก็หาได้ทุกที่เลยค่ะมีมากมายเลยจริงๆค่ะเอาเป็นว่านะคะใครชอบคลิปแบบนี้หรือว่าชอบดูเมนูของแม่เก๋ๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับรายการสับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าแม่จะมาทำอะไรกับ Product ไหนอีกสูตรไหนอีกก็รอดูด้วยใช่ไหมยุเนาะ วันนี้หม่ามีทำอาหารอร่อยไหม
อะไร
เย่เยี่ยมด้วยเยี่ยมด้วยเร็ว เย่โอเคงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย พี่สายฟ้าสวัสดีก่อนเร็ว
Maggi Maggi Maggi
ไม่ใช่ อันนี้แครอท
Maggi
มองกล้องด้วยมองกล้องด้วย